เธอทำอะไรได้บ้างล่ะ
ทำได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ดีมาก ฉันชอบคนขยัน นอกจากล้างจานทำความสะอาดร้านแล้วเนี่ย เธอต้องช่วยทำอาหารด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเค เข้างาน10 โมงเช้าเลิกงาน2 ทุ่มหรือจนกว่าลูกค้าจะหมด และเธอต้องมาเตรียมความพร้อมอย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนเริ่มงานนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วที่นี่มีโอทีไหมคะ
ร้านอาหารนะไม่ใช่บริษัท OT อ่ะไม่มีหรอก ต้องทำจนกว่างานจะเสร็จ แต่ถ้ามาสายอ่ะหักครึ่งหนึ่งของค่าแรง เข้าใจไหม
ค่ะ
ไป เริ่มงานได้แล้ว อ๋อ พรุ่งนี้หาเสื้อผ้าที่มันดูดีใส่มาหน่อยนะ ใส่เสื้อผ้าโทรมๆอย่างเงี้ยทำร้านอาหารแล้วมันดูไม่ค่อยเหมาะ
หนูชื่อปิมใช่ไหม
ค่ะ พี่เป็นแม่ครัวใช่ไหมคะ
ใช่ มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะ พี่ชื่อพี่บางนา เออ แล้วถ้าเจ้านายพูดอะไรแรงๆอ่ะ ก็อย่าไปถือสานะ เขาเป็นแบบนั้นแหละ
ค่ะ
นี่ทำความรู้จักกันเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้ว ถ้าลูกค้ามาแล้วไม่พร้อมเนี่ยเดี๋ยวจะโดน อืม สาหร่ายจาบันเนี่ยกินกับไข่ตุ๋นก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแล้วก็สั่งเพิ่มดีกว่า ตอนนี้เขามีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย อืมเรียบร้อย
สู้ๆนะปิมทำงานใช้แรงงานมันก็เหนื่อยแบบนี้แหละ เสียดายเนาะที่เราไม่ได้เรียนจบสูงๆอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาทำงานหน้าเตาแบบนี้
ปิมก็อยากเรียนจบสูงๆเหมือนกัน จะได้หางานดีๆทำ
และนี่เรายังเรียนอยู่ไหมล่ะ
เรียนค่ะ ตอนนี้ปิมเรียนภาคค่ำเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ดีแล้วขยันแบบเนี้ยก็คงได้ดีสักวันหนึ่งแหละ
เรียนไปก็เท่านั้นแหละ จบไปก็ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดี
ลูกค้าคะ ระวังด้วยนะคะ พื้นมันเปียกค่ะ
ปิมนี่มันอะไรกันอะถ้าลูกค้าลื่นขึ้นมาจะทำยังไง
ปิมกำลังจะถูพื้นให้แห้งอะค่ะ แต่ลูกค้าเดินเข้ามาพอดี
จะโทษว่าเป็นความผิดลูกค้าไม่ได้ ยังไงเธอก็เป็นคนผิด
แต่
ต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุก่อนใช่ไหม ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้ฉันจะหักเงินเธอ
ปิม
ได้แล้วค่ะ
ทนไหวเหรอ ให้เขารังแกอยู่แบบนั้น ฉันช่วยให้มันได้รับผลกรรมได้ ถ้าเธอแค้นก็แค่บอกฉันมา
ไม่ดีกว่าค่ะป้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะฮัลโหล เอ้ยเดี๋ยวกำลังไปแล้วรอแป๊บนึงเดี๋ยว
ปิม ลูกค้าไปแล้วไปเก็บโต๊ะสิ
ได้ค่ะ พี่ปีใหม่คะ ลูกค้าน่าจะลืมกระเป๋าตังค์ไว้อะค่ะ
อ้าวเหรอ
ขอโทษนะครับพอดีผมลืม
อ๋อ อันนี้ของคุณลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับขอบคุณนะครับ เงินหายไปไหนอ่ะนี่คุณเอาเงินผมไปเหรอ
เปล่านะคะ คือฉันกำลังจะมาเก็บโต๊ะ แล้วก็เห็นกระเป๋าตังค์คุณวางอยู่ที่โต๊ะอยู่แล้วอะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณลูกค้า
เงินในกระเป๋าผมหายครับประมาณ 3,000 บาท
ปิมเธอเป็นคนเอาไปใช่ไหมคืนเขาไปเดี๋ยวนี้เลยนะถึงเราจะไม่มีเงินแต่ก็ไม่ควรทำกับลูกค้าแบบนี้
ปิมไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
เธอเป็นคนจับกระเป๋าตังค์เขาอยู่คนเดียวถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
แต่ปิมไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะคะพี่ปีใหม่ ร้านเราก็มีกล้องวงจรปิด พี่ปีใหม่เปิดดูเลยก็ได้ค่ะ
จะดูได้ไงกล้องร้านเรามันเสียไปนานแล้วยอมรับแล้วก็คืนเงินลูกค้าไปเดี๋ยวนี้ งั้นฉันจะเอาเงินคืนลูกค้าให้ก่อนแล้วฉันจะหักในเงินเดือนเธอเข้าใจไหม ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้าอย่าเอาเรื่องเด็กมาเลยค่ะเดี๋ยวฉันเอาเงินคืนให้คุณก่อนละกันนะคะ
โชคดีนะที่คุณได้เจ้านายดีไม่งั้นนะผมเอาคุณเข้าคุกไปแล้ว
รับอะไรดีคะ
อยากให้ช่วยไหม คนชั่วๆแบบนั้นจะปล่อยไว้ได้เหรอ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูว่าจะออกจากที่นี่หลังจากที่หนูเรียนจบ ขอบคุณมากนะคะ
ฉันไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้ว คนที่เลือกความถูกต้องมากกว่าความสะใจ ถึงแม้ว่ามันจะดูน่าขัดใจไปหน่อย
ไฟล์นั่นอยู่ไหนวะ อันนี้แน่เลย ปิ่มพูดคนเดียว บ้าหรือเปล่าวะ
เดี๋ยววันนี้ปิมกลับก่อนนะคะพี่บางนา เดี๋ยวปิมไปทำรายงานต่อ
ได้ เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้เสร็จพี่ก็กลับแล้วเหมือนกัน
ปิมอย่าเพิ่งกลับสิล้างห้องน้ำให้ก่อนวันนี้ลูกค้าเยอะมันสกปรก
พรุ่งนี้ค่อยมาทำได้ไหมคะ ปิมต้องกลับไปทำรายงานนะคะ
ไม่ได้ฉันสั่งให้ทำวันนี้ก็ต้องวันนี้
แต
งานมันก็ตามวุฒิการศึกษานั่นแหละตอนนี้แกก็เป็นได้แค่ลูกจ้างใช้แรงงาน
่
เผลอๆนะจบไปแกก็เป็นได้แค่ลูกจ้างธรรมดาธรรมดานี่แหละ
เออปิมขอลาออกขืนอยู่ต่อไปอ่ะสมองแตกตายพอดี
กะเพราไก่ไข่ดาวผมได้ยังครับ
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันเร่งให้ค่ะ
แล้วของผมอ่ะสั่งไปตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลย
ป้าจะมาสั่งข้าวเหรอ ดีนะที่ลูกค้าฉันหมดร้านแล้วถ้าเขาเห็นสภาพป้าเนี่ยเขาคงกินข้าวกันไม่ลง
ลูกน้องลาออกกระทันหันแบบนี้ เธอคงเหนื่อยแย่
ป้ารู้ได้ยังไงอะหรือว่าป้ารู้จักมัน
ก็ไม่ได้รู้จักหรอกนะ รู้แค่ว่าถ้าเป็นฉันจะไม่ปล่อยมันไปง่ายๆแน่
ป้าหมายความว่าไง
แล้วเธอไม่แค้นมันเหรอ
จริงๆเมื่อวานก็ไม่น่าปล่อยให้มันเดินไปเฉยน่าจะตบสั่งสอนมันสักหน่อย
ให้ฉันช่วยไหมล่ะ
โอ๊ยแก่ๆแบบป้าจะทำอะไรมันได้มันไปถึงไหนตอนไหนละ
แค่บอกว่าอยากได้แบบไหนก็พอ
ถ้าเป็นไปได้นะฉันอยากให้มันใช้แขนใช้ขาไม่ได้ต่อไป อ๋อให้ปากมันพูดไม่ได้ยิ่งดี ถ้าคิดว่าตัวเองมีปัญญาทำได้ก็รีบไปทำเลยไป
ถือว่าขอแล้วนะ
นี่แกเป็นใครเนี่ย
บางคนก็เรียกฉันว่าคำสาป บางคนก็เรียกฉันว่าเวรกรรม ฉันคือปีศาจที่กลืนกินความแค้นเป็นอาหาร และส่งคำขอของคนชั่วให้กลับคืนมันไป
ปิม แกเห็นข่าวไฟไหม้นี้ยัง ใช่ร้านที่แกเคยไปทำงานอยู่ปะ ไม่รู้สาเหตุของเพลิงไหม้ด้วยนะ แต่แปลกที่ตำรวจดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นแค่เจ้าของร้านยืนคุยอยู่คนเดียว เนี่ยแกดูดิ เห็นปะ ดีนะที่แกออกมาก่อน ถ้ายังอยู่ฉันไม่อยากคิดสภาพเลยอะ
ฮัลโหลค่ะพี่บางนา ปิมเห็นข่าวไฟไหม้ที่ร้านแล้วนะ พี่เป็นยังไงบ้างอะ
พี่อ่ะไม่เป็นอะไรหรอก พี่พาลูกค้าหนีออกมาทางหลังร้าน แต่คุณปีใหม่อ่ะพี่หาเขาไม่เจอ กว่าจะเข้าไปช่วยออกมาได้ เขาก็
คนไข้เคสนี้ร่างกายบาดเจ็บสาหัส จนอวัยวะเสียหายทั้งหมด น่าแปลกที่ยังรอดมาได้
ถึงจะรอดมาได้ แต่ก็คงไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีก
ไปดูเคสอื่นต่อ